หมวกปีกกว้างและเสื้อแขนยาวเป็นอุปกรณ์ที่ชาวบ้านขาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้องใช้ป้องกันแสงแดดตอนที่นำถาดออกมาร่อนทองหรือว่ากระทะลงไปร่อนหาเศษทองคำกลางแม่น้ำยม พื้นที่บ้านสุเม่นหมู่ที่ 1 ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย การทำงานกลางแจ้งท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงถึง 40 องศาเซลเซียส ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยค่ะ หรือว่าไม่ได้ทำให้ท้อนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ชาวบ้านกำลังค้นหาก็คือทองคำถ้ายิ่งร่อนหาทองได้มากนั่นก็หมายถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้นมากตามไปด้วย
ร่อนทองได้บ้างไม่ได้บ้าง
นางสุนันท์อายุ 60 ปี ชาวบ้านที่มาร่อนทองที่นี่เขาเปิดเผยค่ะ
รุ่นย่า
ว่าเดิมทีประกอบอาชีพทำสวนส้ม แต่ว่าเมื่อถึงช่วงหน้าแล้งก็มาร่อนทองหารายได้เสริม โดยคนเก่าคนแก่ในพื้นที่บอกเล่าต่อๆกันมานะคะ ว่าในแม่น้ำมีทองคำ นางสุนันท์ก็เลยเลือกแบ่งเวลาในหน้าร้อนทำสวนครึ่งวัน แล้วก็มานั่งแช่น้ำคลายร้อน ร่อนทองอีกครึ่งวันบางวันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ได้ซีเรียสค่ะ ทองที่ได้เป็นทองบริสุทธิ์เรียกว่าทองนพคุณ ซึ่งร้านทองทุกร้านในอำเภอศรีสัชนาลัยจะรับซื้อไว้ทั้งหมดค่ะ
บางทีก็ได้สัก2 กรัม 3 กรัมแล้วแต่โชคแต่ดวงเหมือนกันนะคะไม่ได้ทุกคนบางทีบางคนก็วันนึงได้หลาย บางทีได้สักครึ่งกรัมบางคนก็ไม่ถึง บางวันก็ได้เม็ดใหญ่มั่งเม็ดเล็กมั่งค่ะ แต่แล้วแต่โชค
นายสยามเยาวยอดอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สินเปิดเผยนะคะ ว่าแม่น้ำยมบริเวณนี้มีทองคำอยู่ในสายน้ำจริงค่ะ ชาวบ้านมักจะมาร่อนหาทองเป็นประจำในช่วงหน้าแล้งที่น้ำแห้งขอด ตามตำนานที่คนในพื้นที่เล่าขานต่อกันมา บอกว่ายอดเขาริมแม่น้ำยมเป็นถ้ำพญานาค ซึ่งในวันพระก็จะพบทองคำอยู่ในถ้ำและมีสามีนำภรรยา2คนเข้าไปขูดทองในถ้ำได้เป็นผงทองเล็กๆค่ะให้ภรรยาหลวงคอยเก็บทีละเล็กทีละน้อย แต่ว่าภรรยาอีกคนโลภมากค่ะ ให้สามีขุดให้ได้ทองมากๆ และปรากฏว่าทองคำเหล่านั้นถูกดูดกลับไปทั้งหมด ทำให้ชาวบ้านมีความเชื่อกันนะคะ ว่าเศษทองที่ร่อนเจอในแม่น้ำยม อาจจะเป็นเศษทองที่หายไปจากถ้ำ วันดีคืนดีก็มีชาวบ้านมาร่อนเจอ นี่เป็นตำนานที่คนในพื้นที่เล่ากันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ